เป็นนักเตะคนแรกในยุคของอาร์แซน เวนเกอร์คือ box to box ที่มาก่อนกาลคือหัวใจของทีมคือตัวหลักของสโมสรและเขาคือคนที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นประสบความสำเร็จมาตลอด เก้า ปีวันแรกของเขาที่อาร์เซนอลครับจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของเขาที่อาร์เซนอลเรื่องราวของปาทริค วิเอร่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพบกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับพบกันได้ในวันพุธนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม BoyDacZ เล่าให้ฟังนะครับทุกคอมเมนต์อ่านเสมอนะครับดังนั้นมีคอมเมนต์ใดๆเข้ามาไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับการมองเห็นนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็นำมาปรับปรุงนำมาใช้ในเรื่องของการเตรียมคอนเทนต์ต่อๆไปทุกคอนเทนต์ที่เราเตรียมมาในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันมาจากทั้งคุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากฟังเรื่องราวอะไรแล้วก็แน่นอนมันต้องเทียบกับข้อมูลที่เราเตรียมด้วยว่าข้อมูลของนักเตะคนนั้นเนี่ยมันพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะทำเป็นคอนเทนต์เราเก็บข้อมูลไว้เรื่อยๆนะครับแล้ววันนี้ครับก็เตรียมคอนเทนต์มาได้อีกหนึ่งคอนเทนต์ครับที่กล้าพูดได้เลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่สนุกอย่างแน่นอนนะครับและเป็นคอนเทนต์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าเรื่องราวนี้มันเกิดที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้รวบรวมมาเล่าให้ฟังครับกับเรื่องราวของการย้ายทีมของนักเตะที่ชื่อว่าปาทริค วิเอร่าครับพอเราพูดถึงชื่อของปาทริค วิเอร่าเนี่ยก็จะเป็นชื่อของกัปตันทีมชื่อของนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสชื่อของนักเตะอาร์เซนอลแต่สำหรับนิยามของผมนะครับปาทริค วิเอร่าคือ box to box ที่มาก่อนกาลในยุคของปาทริค วิเอร่าในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ เนี่ยการพูดถึงตำแหน่งที่ชื่อว่า box to box เนี่ยมันยังไม่แพร่หลายไปเป็นทุกวันนี้ทุกวันนี้เราพูดถึงนักเตะ box to box นี่มากมายเลยแต่ว่าวิเอร่าในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มีนิยามคำนี้อย่างชัดเจนแต่ต้องก็เช่นเดียวกันว่าวิเอร่าเองก็เป็นนักเตะที่กลายเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลขาดไม่ได้คือหัวใจของทีมคือตัวหลักของสโมสรและเขาคือคนที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นประสบความสำเร็จมาตลอด เก้า ปีของเขาที่ลอนดอนเหนือตลอดคอนเทนต์นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของวันแรกของเขาที่อาร์เซนอลครับจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของเขาที่อาร์เซนอลว่าตลอดช่วงเวลา เก้า ปีเนี่ยเขาผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างและการย้ายทีมของเขาสู่ทางด้านของยูเวนตุสในปี สองพันห้า มันเกิดอะไรขึ้นและเราจะมาพูดคุยกันว่าบทสรุปหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวพบกันได้เลยครับกับเรื่องราวของกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกและแชมป์ยูโรคนนี้ครับปาทริค วิเอร่า เส้นทางของปาทริค วิเอร่านะครับเริ่มต้นในประเทศเซเนกัลครับเขาเกิดที่นั่นนะครับในครอบครัวชาวเซเนกัลที่ต้องบอกว่าวิเอร่าเนี่ยไม่มีความทรงจำใดๆกับเซเนกัลเลยเพราะว่าหลังจากที่เกิดมาเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวเนี่ยก็ยกครอบครัวกันไปตั้งรกรากกันใหม่ที่ประเทศฝรั่งเศสดังนั้นเส้นทางของวิเอร่ากับฟุตบอลเนี่ยก็เริ่มต้นที่ฝรั่งเศสนะครับเขาเริ่มที่จะลงเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่สโมสรคานส์แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยเขาก็เริ่มเล่นชุดใหญ่กับสโมสรแห่งนี้แล้วก็ลงเล่นประมาณ สาม ปีด้วยกันครับจนกระทั่งในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาได้รับโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิตครับเมื่อได้รับข้อเสนอจากสโมสรที่ชื่อว่าเอซีมิลานซึ่งมีผู้จัดการทีมที่เป็นตำนานของสโมสรมิลานนั่นคือฟาบิโอ คาเปโลคุมทีมอยู่ดึงตัวเขาไปร่วมงานด้วยการย้ายทีมไปด้วยอายุยังไม่ทัน ยี่สิบ ปีเต็มนะครับเส้นทางของการสู่เอซีมิลานจากคานสู่มิลานเนี่ยมันเป็นเส้นทางในฝันเลยครับวิเอร่ายอมรับว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยในลีกฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อพูดถึงฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกชื่อของกัลโชเซเรียอิตาลีเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดครับใครที่จะไปที่อิตาลีนั่นคือการพิสูจน์ตัวเองครั้งใหญ่ครับลีกที่สุดอยู่ที่นั่นนักเตะที่สุดอยู่ที่นั่น Vieira ก็มองว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางการพิสูจน์ตัวเองถ้าอยากเด่นที่สุดเก่งที่สุดเจ๋งที่สุดเซเรียอาคือคำตอบแต่การย้ายทีมไปที่นั่นของเขานั้นมันไม่เป็นอย่างที่เขาคาดหวังเลยครับเมื่อคุณย้ายไปอยู่ที่นั่นคุณอยู่กับทีมแชมป์ระดับแชมป์สูงสุดของเซเรียอาอย่างมิลานคุณเจอกับนักเตะที่เรียกว่าระดับท็อปของโลกรวมตัวกันนะครับในเวลานั้นเนี่ยกองกลางของเอซีมิลานเนี่ยเต็มไปด้วยระดับท็อปครับเดเมเตริโอ อัลเบตินีโซดิเมียโมบันสเตฟานโน เอรานิโอรวมถึงนักเตะอย่างมาร์เซลเดซายีซึ่งในยุคแรกเนี่ยมาร์เซลเดซายีไม่ใช่กองหลังนะครับแต่เป็นกองกลางดังนั้นเนี่ยการที่จะให้นักเตะอย่างวิเอร่าในวัยประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยไปลงเล่นที่นั่นในการที่จะไปเบียดตัวจริงกับนักเตะชื่อเหล่านี้เนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับเวียร่าจบฤดูกาลนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยด้วยการลงเล่นไปเพียง ห้า เกมเท่านั้น แน่นอนว่าจบฤดูกาลนั้นเนี่ยเวียร่าแทบจะหมดความหวังในการลงเล่นฟุตบอลกับเอซีมิลานนะครับเขาผิดหวังมากแล้วก็เลือกที่จะขอย้ายทีม การย้ายทีมของปาทริค วิเอร่าเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราว story มากมายในยุคหลังจากที่เขาจบการเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วนะครับเวียร่าเล่าว่าในช่วงที่เขาไม่มีความสุขที่มิลานเนี่ยเขาได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรครับแต่สโมสรที่ชัดเจนที่สุดในการอยากได้ตัวเขาไปร่วมงานด้วยคือสโมสรที่ชื่อว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์ครับการเจรจาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปได้ด้วยดีครับมิลานก็โอเคแหละรู้ว่านักเตะมีศักยภาพแต่ก็ไม่มีที่ให้ลงจริงๆนะครับก็อยากที่จะขายตัวเวียร่าไปให้กับสโมสรที่สนใจอาแจ็กซ์ก็เข้ามายื่นข้อเสนอให้นะครับการเจรจาก็ดูจะเป็นไปได้ด้วยดีอย่างไรก็ตามเส้นทางของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับเวียร่าก็ไม่บรรจบกันนะครับเมื่อมีสโมสรที่ชื่อว่าอาร์เซนอลเข้ามาในดีลนี้และพวกเขาคือผู้ที่รับชัยชนะในการได้ตัววิเอร่าไปร่วมงานด้วยเรื่องราวการย้ายทีมของปาทริค วิเอร่าสู่อาร์เซนอลเนี่ยมันมี behind the scene ค่อนข้างเยอะมากๆครับแล้วก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นคือต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับสมัยที่เวียร่าเล่นกับทางด้านของคานส์เนี่ยเวียร่าจะลงเล่นเกมหนึ่งพบกับ อาร์ เอส โมนาโกซึ่งเกมนั้นเนี่ยโมนาโกมีผู้จัดการที่ชื่อว่าอาร์เซน เวนเกอร์คุมทีมอยู่เกมนั้นเนี่ยแม้ว่าจะจบลงด้วยการที่โมนาโกนั้นผู้ชนะไปนะครับแต่ว่าตัวอาร์เซน เวนเกอร์นั้นประทับใจในตัววิเอร่าเป็นอย่างมากแล้วก็เก็บชื่อของวิเอร่าไว้ในใจเรื่อยมาผ่านไปประมาณ สอง ปีครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อาร์เซน เวนเกอร์คุมทีมนากาโยกัมปัสเอในญี่ปุ่นอยู่นะครับเขาได้รับเชิญจากจอร์จเวอาร์ครับหัวหอกทีมชาติไลบีเรียที่เคยทำงานกับเวนเกอร์ที่โมนาโกมาก่อนว่าอยากจะเชิญเวนเกอร์เนี่ยไปร่วมเป็นเกียรติกับเขาในการที่เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบห้า Vieira เป็นนักเตะผิวสีและเป็นนักเตะนอกยุโรปคนแรกนะครับที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์นี้นะครับก็เลยมีการเชิญเวนเกอร์ไปพูดคุยไปเหมือนกับเฉลิมฉลองให้เขานะครับซึ่งที่นั่นเองทำให้เขาพบกับวิเอร่าอีกครั้งวิเอร่าในเวลานั้นเนี่ยที่เราทราบกันเขาเป็นตัวสำรองที่มิลานนะครับแล้วก็เวนเกอร์ก็เข้าไปพูดคุยด้วยเวนเกอร์ก็บอกว่ามีการให้กำลังใจกับวิเอร่าครับซึ่งตอนนั้นเขาบอกไม่มีความสุขเลยนะครับอยากจะลงเล่นกับทีมมากๆเลยแต่เวนเกอร์ก็บอกกับวิเอร่าว่าคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าคุณเป็นเด็กมีศักยภาพแต่ที่คุณกำลังอยู่นี่คือเอซีมิลานเอซีมิลานที่มีสตาร์ดังมากมายอดทนเข้าไว้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆคุณมีโอกาสแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของตัวอาร์เซนเวนเกอร์นั้นมอบให้กับวิเอร่าและวิเอร่าก็จดจำเรื่องราวนี้ไว้ในใจเช่นเดียวกับที่อาร์เซนเวนเกอร์ก็ยังคงรู้สึกว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเขาจะนำพาวิเอร่ามาสู่ทีมของเขาให้จงได้ ท้ายที่สุดแล้วนะครับโชคชะตาก็นำพาพวกเขาสองคนมาเจอครับกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับอาร์เซนอลนั้นมีการแต่งตั้งอาร์แซนเวนเกอร์เป็นการภายในนะครับย้ำว่าเป็นการภายในนะครับว่าอาร์แซนเวนเกอร์นั้นจะเข้ามาทำงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของอาร์เซนอลซึ่งในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับการที่วิเอร่าเนี่ยกำลังเจรจากับทางด้านของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอยู่การเจรจาของวิเอร่าเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแต่มีอยู่เรื่องเดียวครับที่มันไม่ลงตัวคือเรื่องของค่าเหนื่อยอาแจ็กซ์นั้นดูไม่ค่อยอยากจะจ่ายค่าเหนื่อยตามที่วิเอร่าเรียกร้องนักและการที่อาร์เซนอลนั้นได้เวนเกอร์เข้ามาพอเวนเกอร์ทราบว่าเขาจะมาทำงานที่อาร์เซนอลเนี่ยเขาก็รีบติดต่อไปยังทางด้านของเดวิดดีนอดีตรองประธานสโมสรอาร์เซนอลว่าอยากได้ตัวทางด้านของวิเอร่ามาร่วมงานด้วยให้ไปเจรจามาให้หน่อยเขาจะใช้ตัววิเอร่าในทีมชุดใหม่ของเขาที่อาร์เซนอลนะครับการเจรจานั้นก็เลยมีการแทรกแซงกับอาร์เซนอลโดยทันทีนะครับโดยที่มันมีเบื้องหลังอีกนิดนึงว่าอาร์เซนอลนั้นได้มีการพูดคุยกับตัวทางด้านของเอเย่นของวิเอร่าว่าเป็นไปได้ไหมที่จะชะลอการเจรจากับทางด้านของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็มาคุยกับอาร์เซนอลให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งหลังจากที่มีการชะลอการเจรจากันไปอาร์เซนอลเข้ามาสู่ดีลนี้นะครับสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลทำสำเร็จครับได้ตัวปาทริค วิเอร่ามาร่วมงานด้วยด้วยค่าตัวทั้งหมด สามจุดห้า ล้านปอนด์พร้อมกับรับเสื้อหมายเลขสี่คนใหม่ของสโมสรอาร์เซนอล Vieira ได้รับการระบุว่าเป็นนักเตะคนแรกในยุคของอาร์แซนเวนเกอร์นะครับที่เข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลเขาเป็นนักเตะคนแรกที่เซ็นสัญญาเข้ามาโดยที่อาร์แซนเวนเกอร์นั้นยังไม่เข้ามาคุมทีมเลยนะครับโดยที่การย้ายทีมของ Vieira เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ขณะที่ส่วนของตัวอาร์แซนเวนเกอร์นั้นเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหตุผลที่ทางด้านของตัวอาร์แซนเวนเกอร์มาคุมทีมช้าเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีสัญญาอยู่กับนากายะการปราสเอสอยู่และตัวเวนเกอร์ก็ไม่อยากจะฉีกสัญญานะครับเขาอยากจะให้ภารกิจของเขาที่ญี่ปุ่นนั้นจบลงอย่างสมบูรณ์แบบเสียก่อนทำให้การคุมทีมของเขากับตัวอาร์เซนอลเนี่ยมันล่าช้าไปประมาณสามเดือนด้วยกัน โดยรูปร่างที่สูงใหญ่ปราดเปรียวแย่งบอลยากนะครับแถมมีพละกำลังในการลงเล่นทั้งเกมรุกเกมรับเป็นอย่างดีเนี่ยชื่อเสียงของปาทริค วิเอร่าเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงเวลาเขากับอาร์เซนอลตลอดเก้าปีเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากครับเขาได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายมาร์ตินคีโอนครับเคยพูดถึงเขาครั้งหนึ่งในช่วงที่วิเอร่าย้ายมาใหม่ๆคีโอนนี่นิยามเลยว่า นักเตะคนนี้เนี่ยแค่เห็นการซ้อมแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยก็รู้แล้วว่านักเตะนี้คือนักเตะพิเศษและนักเตะคนนี้ทีมสามารถพึ่งพาเขาได้โรลองเอตาเม่เนี่ยให้นิยามกับปาทริก วิเอร่าว่าหากอาร์เซนอลคือร่างกายวิเอร่าคือปอดของอาร์เซนอลครับเพราะนักเตะคนนี้มีพละกำลังเหลือล้นจริงๆทั้งเกมรุกเกมรับนี่คือสิ่งที่พอจะการันตีได้ว่าความสำคัญของวิเอร่ากับอาร์เซนอลนั้นมีมากมายขนาดไหน วิเอร่าลงเล่นกับอาร์เซนอลยาวนานถึงเก้าปีครับเขาประสบความสำเร็จมากมายครับคว้าแชมป์ได้หลากหลายรายการมากนะครับเส้นทางอาชีพเขานั้นสวยหรูกับอาร์เซนอลครับเขากลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสโมสรอาร์เซนอลเขากลายเป็นกัปตันทีมของสโมสรกัปตันทีมปลอกแขนนี้ได้รับช่วงต่อจากโทนี่อดัมผู้ซึ่งเป็นมิสเตอร์อาร์เซนอลวิเอร่านั้นเรียกว่ามีทั้งความเป็นผู้นำมีทั้งความเกรี้ยวกราดมีทั้งความเฉลียวฉลาดในการเล่นมีพละกำลังเหลือล้นเส้นทางของเขานำมาซึ่งความสำเร็จของอาร์เซนอลอย่างไรก็ตามครับเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยวิเอร่าก็เริ่มรู้สึกถึงการอยากย้ายทีมเช่นเดียวกับความคาดหวังของสโมสรที่คาดว่าอาร์เซนอลนั้นจะเก็บวิเอร่าเอาไว้จนถึงวันสุดท้ายของการเล่นฟุตบอลอาชีพแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามท้ายที่สุดแล้วครับการย้ายทีมก็เกิดขึ้นแต่กว่าการย้ายทีมนั้นจะเกิดขึ้นทุกอย่างใช้เวลายาวนานเกือบสองปีด้วยกันและการย้ายทีมนั้นครั้งแรกที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ หลังจบฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ครับอาร์เซนอลกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับโดยการคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายพวกเขาไม่แพ้ใครเลยตลอด สามสิบแปด เกมครับพร้อมกับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ทุกวันนี้สถิติการไร้พ่ายก็ยังคงไม่มีทีมใดทำได้เหมือนที่อาร์เซนอลทำได้ในปี สองพันสาม สองพันสี่ อีกเลย Vieira ในวัย ยี่สิบแปด ปีเหลือสัญญาประมาณ สอง ปีกับสโมสรครับเขาเริ่มมองหาความท้าทายใหม่เขาเริ่มคิดถึงการย้ายทีมอยู่บ้างหลังจากที่เขาอยู่กับทีมมายาวนานถึง แปด ปีด้วยกันอย่างไรก็ตามความชัดเจนที่เกี่ยวกับการย้ายทีมนั้นมันชัดเจนมากๆเมื่อมีข้อเสนอครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเข้ามาและการข้อเสนอนั้นมาจากสโมสรที่ชื่อว่าเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดในยุคของฟลอเรนติโน เปเรสนะครับมีความชัดเจนว่าพวกเขานั้นอยากจะเสริมทีมในนักเตะทุกตำแหน่งที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกนะครับและเขามองว่าตำแหน่งกองกลางที่เขามองหาเนี่ยปาทริก วิเอร่าคือคนที่ดีที่สุดในเวลานั้นพวกเขาอยากได้ตัวอย่างชัดเจนมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอาร์เซนอลพิจารณาอ้างอิงข้อมูลจากในเดอะการ์เดียนในปี สองพันสี่ นะครับมีการระบุว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยประมาณให้กับอาร์เซนอลพิจารณาในการขอซื้อตัวปาทริก วิเอร่าไปร่วมงานด้วยมีการอ้างอิงว่าวิเอร่ามีความลังเลใจในดีลนี้อย่างมากครับเขาเริ่มมองหาถึงความท้าทายใหม่เริ่มรู้สึกว่าอาร์เซนอลเป็น comfort zone ที่เขานั้นรู้ทุกอย่างครับแล้วก็มีความมั่นคงสูงอย่างไรก็ตามเมื่อมองถึงความท้าทายใหม่ที่เกิดขึ้นการออกจาก comfort zone นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าลองและทำให้เขานั้นลังเลใจเป็นอย่างมากว่าเขาจะย้ายหรือไม่ย้ายการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องครับท้ายที่สุดแล้วอาร์เซนอลนั้นตัดสินใจที่จะรับข้อเสนอนี้ขณะที่ในส่วนของตัวปาทริก วิเอร่าก็เริ่มมีความชัดเจนว่าเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าเขาจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อการเจรจามีการพูดคุยกันระหว่างปาทริก วิเอร่าเดวิดดีแล้วก็อาร์เซน เวนเกอร์ในการพูดคุยกันว่าวิเอร่าจะเอายังไงต่อไปในเส้นทางอาชีพของตัวเองแน่นอนอาร์เซน เวนเกอร์นั้นอยากที่จะให้วิเอร่าอยู่กับทีมต่อไปแต่พวกเขาก็ต้องคิดด้วยว่าถ้าพวกเขาไม่มีวิเอร่าพวกเขาจะทำยังไงต่อไป ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อ Vieira ประกาศที่จะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปเขาปฏิเสธเรอัลมาดริด ซึ่งเมื่อเทียบกับไทม์ไลน์จริงในฤดูกาล สองพันสี่-สองพันห้า ที่เกิดขึ้นนะครับอาร์เซนอลเองก็ชัดเจนครับว่าพวกเขานั้นมีโอกาสจะเสียปาทริค วิเอร่าไปนะครับแล้วก็พวกเขาเตรียมแผนไว้แล้วว่าถ้าเสียวิเอร่าไปจะเกิดอะไรขึ้นอาร์เซนอลนั้นมีการเซ็นสัญญากับมาเตเยฟลามินีครับกองกลางตัวรับชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมาร่วมงานด้วยแบบไม่มีค่าตัวแล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยพวกเขาก็มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับพวกเขาเสียเรพาเลอร์กองกลางชาวอังกฤษไปนะครับแล้วก็มีการผลักดันเชสฟาเบกาสครับกองกลางชาวสเปนวัย สิบเจ็ด ปีมาร่วมงานด้วยในฐานะทีมชุดใหญ่ซึ่งในฤดูกาลนั้นเนี่ยทั้งมาเตเยฟลามินีและก็ฟาเบกาสเนี่ยก็ลงเล่นและมีบทบาทกับทีมพอสมควรครับขณะที่ส่วนของตัวอาร์เซนอลนั้นยังคงมีกัปตันที่ชื่อว่าปาทริค วิเอร่าอีกหนึ่งปีด้วยกันอาร์เซนอลจบฤดูกาล สองพันสี่-สองพันห้า ด้วยความผิดหวังครับพวกเขาไม่สามารถรักษาการไร้พ่ายของเขาไว้ได้พวกเขาเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับทางด้านของเชลซีอย่างไรก็ตามปีนั้นก็ไม่ล้มเหลวสักทีเดียวครับพวกเขาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จครับโดยการชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศปาทริค วิเอร่าคือนักเตะคนสุดท้ายที่ยิงจุดโทษตัดสินชี้ชะตาการคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลอย่างไรก็ตามนั่นคือการลงเล่นครั้งสุดท้ายอย่างเป็นทางการกับอาร์เซนอลของชายที่ชื่อว่าปาทริค วิเอร่าสองพันห้า-สองพันหก ครับฤดูกาลใหม่กำลังจะมาถึงฤดูกาลสุดท้ายที่อาร์เซนอลจะใช้สนามไฮบิวรี่สนามเหย้าเดิมของตัวเองสิ้นสุด เก้าสิบสาม ปีของสนามที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้อาร์เซนอลกำลังจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยการหวังจะเป็นแชมป์อีกครั้งขณะที่ความคิดของการย้ายทีมของปาทริค วิเอร่าก็กลับมาอีกครั้งและครั้งนี้มันเกิดขึ้นจริงข้อเสนอจากสโมสรยูเวนตุสเข้ามาถึงอาร์เซนอลครับเช่นเดียวกับเรอัลมาดริดที่พลาดหวังในปีที่แล้วก็กลับมาอีกครั้งครับอย่างไรก็ตามยูเวนตุสนั้นเป็นทีมที่ชัดเจนในการที่จะอยากได้ตัววิเอร่าไปร่วมงานด้วยฟาบิโอ คาเปโลครับผู้จัดการทีมยูเวนตุสในเวลานั้นคือผู้จัดการคนเดียวกับที่ดึงวิเอร่ามาร่วมงานจากสโมสรคานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า การกลับมาของคาเปโลครั้งนี้เขาชัดเจนว่าเขาอยากจะเอาวิเอร่าไปร่วมงานด้วยอีกครั้งซึ่งการที่วิเอร่านั้นจะกลับไปอิตาลีอีกครั้งเพื่อพิสูจน์ตัวเองมันคงไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่กลับไปร่วมงานกับโค้ชคนเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยมองข้ามเขาไปซึ่งคาเปโลก็ชัดเจนมากๆในการที่จะคุยกับวิเอร่าว่าการย้ายทีมสู่ยูเวนตุสครั้งนี้วิเอร่าไม่ใช่ไม้ประดับข้างสนามอีกต่อไปแต่วิเอร่าจะเป็นรากแก้วสำคัญสำหรับกองกลางของยูเวนตุสในยุคต่อไปสำหรับเขาความต้องการที่อยากจะหาความท้าทายครั้งใหม่ความต้องการที่อยากจะกลับไปพิสูจน์ตัวเองในเวทีเซเรียอาที่เคยล้มเหลวเมื่อเก้าปีก่อนและมันคงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่คุณได้รับประเมินคุณค่าครั้งใหม่จากผู้จัดการทีมคนเดิมที่เคยมองข้าม Vieira รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะย้ายทีมเขาเหลือสัญญากับอาร์เซนอลเพียงปีเดียวสถานการณ์ทุกอย่างเป็นใจให้เขานั้นออกจากอาร์เซนอลเดวิดดีนแล้วก็ทางด้านของอาร์เซน เวนเกอร์ได้มีการพูดคุยกับวิเอร่าอีกครั้งเกี่ยวกับการย้ายทีมครั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วครั้งนี้วิเอร่าไม่ลังเลอีกต่อไปครับเขาเลือกที่จะอำลาทีม รายงานจาก บี บี ซี ในปี สองพันห้า ระบุว่าอาร์เซนอลรับข้อเสนอจำนวน สิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ซึ่งมีการแบ่งจ่ายเป็น สาม งวดด้วยกัน ในการที่จะปล่อยตัว Vieira กลับสู่ตูริน กลับสู่เวทีเซเรียอาแน่นอนนี่คือการพิสูจน์ตัวเองในเวทีใหญ่อีกครั้งของปาทริค วิเอร่าในเกาโชเซเรียอา วิเอร่ายอมรับกับสื่อมวลชนว่านี่คือการตัดสินใจที่ยากที่สุดของเขาในเส้นทางอาชีพครับการอำลาอาร์เซนอลที่อยู่กันมา เก้า ปี เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขามีความเสียใจอยู่ไม่น้อย แต่อย่างไรก็ตามถ้ามองถึงเรื่องความท้าทายใหม่ที่เกิดขึ้นในเส้นทางอาชีพนับจากนี้ นี่คือการตัดสินใจที่เขาว่าถูกต้องที่สุดแล้ว ขณะที่ส่วนตัวอาร์แซน เวนเกอร์นั้นก็ยอมรับว่าเป็นวันที่เลวร้ายวันหนึ่ง เขาไม่อยากเสีย Vieira ออกจากทีมไป เขามีความรู้สึกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Vieira มาตลอด เก้า ปี แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยอมรับในการตัดสินใจของนักเตะ และเขาเชื่อว่าการเสีย Vieira ในครั้งนี้จะทำให้อาร์เซนอลนั้นหาเส้นทางใหม่ๆ เห็นยุคใหม่ที่เกิดขึ้น และทีมจะกลับมาแข็งแกร่งได้ยิ่งกว่าเดิม การย้ายทีมจบสิ้นลงครับอาร์เซนอล วิเอร่าแยกทางกัน เรอัลมาดริดคือทีมที่ผิดหวังอีกครั้งหลังจากที่เขาตามวิเอร่ามา สอง ปี ท้ายที่สุดแล้ววิเอร่าไม่เคยไปร่วมงานกับเรอัลมาดริดและเส้นทางหลังจากนี้ของทั้ง สาม ฝ่ายเป็นอย่างไรกันบ้าง เรอัลมาดริดนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นพลาดตัววิเอร่าไปนะครับพวกเขาก่อนหน้านั้น หนึ่ง ปีเสียโคลดมาเกเรเล่กองกลางคนสำคัญของทีมออกจากทีมไปในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ พวกเขามองหาวิเอร่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาพลาดตัวทางด้านของตัววิเอร่าไปเนี่ยพวกเขาก็เซ็นสัญญากับทางด้านของโทมัสกราวเซนกองกลางจากเอเวอร์ตันซึ่งก็ล้มเหลวกับการอยู่ที่ซานติอาโกเบร์นาบิวเป็นอย่างมาก พวกเขาใช้เวลายาวนานหลายปีในการมองหากองกลางคนใหม่มาร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นนักเตะระดับท็อปอย่างทางด้านของเอเมอร์สันไม่ว่าจะเป็นนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเฟโดกาโกนักเตะหลายๆคนที่เข้ามาสู่ตำแหน่งกองกลางของเรอัลมาดริดไม่สามารถสร้างชื่อเสียงได้มากพอเหมือนกับที่พวกเขาคาดหวัง พวกเขาใช้เวลายาวนานอีกหลายปีกว่าที่เรอัลมาดริดจะกลายเป็นทีมที่มีความลงตัวอีกครั้งอาร์เซนอลนั้นหลังจากที่พวกเขานั้นเกือบที่จะเสีย Vieira ไปในปี สองพันสี่ พวกเขามีการเตรียมทีมได้เป็นอย่างดีนะครับ พวกเขาได้มาเตียฟลามินีและก็ฟาเบกาสเข้ามาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนหน้านั้น พอถึงวันที่เสีย Vieira จริงๆเนี่ย พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องเติมมิดฟิลด์ตัวกลางอีกต่อไป พวกเขาเลือกเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์เคลปครับกองกลางทีมชาติเบลารุสเข้ามาเสริมเกมรุกให้กับทีม ปีนั้นอาร์เซนอลจบด้วยการไปถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกแม้ว่าจะจบด้วยการเป็นเพียงแค่รองแชมป์ก็ตาม อย่างไรก็ตามในเส้นทางการสู่แชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศเนี่ยพวกเขาก็ได้พบกับยูเวนตุสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย Vieira ได้กลับบ้านอีกครั้งพบกับแฟนบอลอาร์เซนอลที่เขาผูกพันกันมายาวถึง เก้า ปี แฟนบอลอาร์เซนอลต้อนรับเขาหนึ่งวีรบุรุษที่คุ้นเคยกันนะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากจบฤดูกาลนั้นอาร์เซนอลพบกับวิบากกรรมครั้งใหญ่ พวกเขามีหนี้สินจากการที่พวกเขาย้ายสู่สนามเอมิเรตสเตเดียม พวกเขาเจอกับการต้องขายสตาร์ตัวหลักออกไปทุกปีเพื่อใช้หนี้สิน อาร์เซนอลนั้นไม่อยู่ในจุดเดิมที่ Vieira เคยอยู่มาเกือบเกือบหนึ่งทศวรรษและทำให้สุดท้ายแล้วอาร์เซนอลใช้เวลาอีกหลายปีเช่นกัน ในการกลับมาสู่จุดเดิมที่พวกเขาเคยเป็นอยู่ นั่นคือการเป็นทีมลุ้นแชมป์ปาทริค วิเอร่าย้ายไปเล่นกับยูเวนตุสเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลครับฤดูกาลนั้นยูเวนตุสจบด้วยการคว้าแชมป์เซเรียอา อย่างไรก็ตามก็เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลอิตาลีครับเมื่อมีคดีที่ชื่อว่าเกาโชโปลีเกิดขึ้นเกาโชโปลีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการล็อกผลการแข่งขันและก็มีการซื้อการตัดสินของกรรมการท้ายที่สุดแล้วมีหลายสโมสรถูกลงโทษจากคดีที่ชื่อว่าเกาโชโปลีนี้ยูเวนตุสคือทีมที่โดนหนักที่สุดครับเขาถูกปรับตกชั้นไปเล่นในเซเรียบีฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด มีนักเตะจำนวนมากที่ออกจากทีมไปด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ต้องการลงเล่นในลีกล่างอีกต่อไปปาทริค วิเอร่าคือหนึ่งในนั้นโดยวัย สามสิบ ปีวิเอร่าย้ายไปร่วมงานทางด้านของอินเตอร์มิลานที่นั่นเขาได้แชมป์เซเรียอีกสองสมัยแต่ในช่วงของท้ายๆการเล่นกับอินเตอร์มิลานวิเอร่าในวัยที่ สามสิบ กว่าๆเขาได้พบถึงความจริงที่ว่าร่างกายของตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความแข็งแกร่งของตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมกราคม สองพันสิบ วิเอร่าย้ายกลับมาเล่นในฟุตบอลอังกฤษครั้งครับด้วยการเซ็นสัญญากับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีผู้จัดการทีมอย่างโรเบโตมันชินีนั้นคุมทีมอยู่โรเบโตมันชินีนั้นเคยทำงานกับวิเอร่าสมัยลงเล่นกับอินเตอร์มิลานมาก่อนวิเอร่าลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกประมาณหนึ่งปีด้วยกันท้ายที่สุดแล้ว สองพันสิบเอ็ด วิเอร่าตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพโดยวัยเพียง สามสิบห้า ปี หลังเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพครับวิเอร่านั้นเข้าสู่วงการโค้ชครับเริ่มต้นแต่ทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะเข้าคุมทีมฟุตบอลอย่างเต็มตัวในปี สองพันสิบหก กับสโมสรที่ชื่อว่า นิวยอร์กซิตี้ เอฟ ซี ในสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันนี้วิเอร่าคุมทีมในเซเรียอากับสโมสรที่ชื่อว่าเจนัวและยังคงอยู่ในเส้นทางอาชีพของเขาต่อไปอีกหลายปีอย่างแน่นอนและนี่คือเรื่องราวของ BoyDacZ เล่าให้ฟังกันในสัปดาห์นี้ครับกับเรื่องราวของปาทริค วิเอร่าจากวันแรกสู่อาร์เซนอลสู่วันอำลาอาร์เซนอลตลอด เก้า ปีที่ลอนดอนเหนือนี่คือสโมสรที่เขายอมรับว่าสโมสรแห่งดวงใจของเขาสโมสรที่เขาใช้เวลาที่สุดในการเป็นนักเตะอาชีพอยู่ที่นี่และนี่คือเรื่องราวที่เราจะบันทึกเอาไว้ในความทรงจำตลอดไปขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ใน BoyDacZ เล่าให้ฟังในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ